ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Skibidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ49นะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้3แบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ID นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่49 บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ID ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม โยก็สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันแบบ Roblox ที่มีที่ว่า Second Piece กันนะครับผมแล้วก็กลับกันมาอีกแล้วแล้วก็นานๆทำทีละแบบนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าเล่นทุกวันนะครับแต่ว่าทำไมไม่ลงเกมนี้ก็เพราะว่ากูเกลือ แค่นั้นนะก็ผมคิดวันนี้ครับผมก็ทำการไปฟาร์ม orb มาก็คือเป็น orb อันนี้นะครับนี่เป็น orb แสงหรือเปล่าวะอันนี้ครับนี่ก็ผมก็มาทำกระบองของไอ้ตัวนี้นะครับซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นกระบองที่ผมก็ยังไม่เคยทำนะว่าไม่รู้โหดหรือเปล่าแล้วก็ ของครบแล้วนะครับมาวันนี้ก็มาลองทำดูแล้วกันว่าตึงหรือเปล่านะครับผมโอเค แล้วก็มาเริ่มมาที่อย่างแรกเลยครับวิธีการทำนะก็มาดูมาแล้วก็วิธีการทำก็คือเต็มตังมาประมาณ50 ล้านนะครับมันจะมี2อย่างก็คือ V1 กับ V2 นะครับวิธีการทำ V1 นะทุกคนให้ทุกคนนะไปที่เกาะลิงนะนี่ เกาะลิงก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไป let's go นะ แล้วก็จุดที่มันขายก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย นะครับราคา50 ล้านนะครับผมทำการซื้อไปเลยนะครับผม หลังจากเราซื้อเนี่ยทุกคน ขอเปลี่ยนนะเปลี่ยนไงวะอันนี้นี่ อันไหนวะอันนี้ใช่ไหมกระบองอันนี้ครับได้มาแล้ว V1 นะครับผม เดี๋ยว โอเคนะครับ V1 skill เหมือนไม่มีนะ ใช่ skill ไม่มีนะครับตีธรรมดาได้อย่างเดียวนะครับอันนี้คือ V1 นะครับ damage ก็ประมาณนี้ อุ้ย <laughs> อุ้ยตายเลยไอ้น้องโอเคนะครับอุ้ยบอสเกิด ขออนุญาตไปตีบอสก่อนละกันนะครับทุกคนสักครู่นะ ไอพิมพ์มาแล้วน้องเฮ้ยเซเบอร์เชี่ยอยากได้ดาบเซเบอร์อ่ะ คือแบบตีนานก็ยังไม่ได้มึงเลยเซเบอร์ ออกยาออกยาเราอ่ะเราเองก็เล่นตัวเหมือนกันนะเซเบอร์ นี่แน่โอเคผมมาต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยมีนะครับมีกระบอง V1 อะไรใช่ไหมครับทุกคนอ่ะมี V1 นะครับต่อไปนะครับผมก็ให้ทุกคนนะไปหา orb อันนี้มานะครับผมเป็น Orb ชิ้นนี้นะครับนี่ครับนี่ ไปหาอันนี้มานะครับเป็น orb นี้นะครับใช้ทั้งหมด10 อันนะครับผมโอเคก็วิธีการหา orb อันนี้ก็ ให้เราไปทำการไปที่เกาะบอสนะครับก็ทำการไปตีบอสแล้วก็ บอสเนี่ยทุกคนอันนี้เผื่อใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็นะครับบอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะ drop เป็นกล่องนะครับก็ทำการเปิดกล่องไปแต่ว่า ถ้าเราไปตีตัวนี้เนี่ยคนจะมีโอกาสได้มากกว่านะเพราะว่าเห็นเขาว่ากันอย่างไงนะ <laughs> เพราะว่า คือถ้าตีตัวอื่นเช่นโกโจหรือยูจิเนี่ยคนก็จะมีโอกาสได้แหละแต่มันจะน้อยนะครับไม่นะว่าตีตัวมันเองดีกว่าจะมีโอกาสเยอะกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมก็ฟังมาอีกทีแล้วกันนะก็ผมก็ทำการไปฟาร์มมาจนครบ10 อันแล้วนะครับผมก็รอบอสเกิดตรงนี้นะครับโอเคก็วิธีการไปแลก V2 นะครับผมให้ทุกคนไปที่เกาะของทหารเรือนะครับเกาะทหารเรือก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับนี่ ไป let's go โอเคครับผมนะแล้วก็ให้เรามาตรงนี้นะครับบ้านหลังคาสีแดงนะครับนี่หลังบ้านตรงนี้นะ จะใช้อยู่ที่นะครับนี่ครับนี่หิน orb อันนี้นะทั้งหมด10 อันนะครับผมแล้วก็ ใช้ gem ทั้งหมด15,000นะครับผมแล้วก็ทำการแลก V2 ไปเลยแล้วครับผมนี่ครับนี่ได้มาแล้วนะครับ เป็นกระบอง V2 อันไหนวะนะเดี๋ยวนะ <laughs> อันไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เหรอ อันนี้ปะอาจารย์นี้นะครับ นี่ทุกคนได้มาแล้ว เจ๊ดอ เราไปลอง damage ซิ เว้ย skill มี2 skill ใช่ไหม Z กับ X โอเคอันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะนี่มอนใหม่เหรอ เอ๊ะอ่ะเอาอันนี้เพิ่งรู้เนี่ยแบบเอ้ยเดี๋ยวปกติมันใช้ gem สูงไม่ใช่เหรอวะเอาตังมาเดี๋ยวนะหรือมีนานแล้ว <laughs> กูเพิ่งรู้ <laughs> กูเพิ่งรู้เอาเฮ้ยไอเราก็ gem สูงผลจะเยอะเลยชิบหายมีตังก็ไม่บอก จบแล้วโอเค มีบอสก่อนนี้ไม่มีบอสนะเดี๋ยวขอรอบอสเกิดก่อนละกันนะเดี๋ยวเราไปลองกับบอสดีกว่านะครับผม นี่ไงทุกคนบอสเกิดแล้วนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่แหละเนี่ยคือถ้าเราตีตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นกระบองอันเดียวกันเลยนะเห็นไหมทุกคนเนี่ยอันเดียวกันเลยนะเห็นไหม คือถ้าตีเนี่ยทุกคนก็มีโอกาส drop orb ได้ง่ายกว่านะเห็นไหมเอ้ยไหนก็ไหนละ ขออนุญาตถ่ายปกละกันนะน้อง ถ่ายปกเลย ถ่ายปกเลย แอะ แยสโอเคนะครับประมาณนี้เอามาเราลองเอากระบองนะครับของมันนะแล้วก็ตีตัวมันเองนะ <laughs> เฮียโคตรเฮีย ว่า damage ตีธรรมดานะครับ ประมาณนี้โอ้ยโอ้ย แรงหรอแรงหรอ แรงหรอแรงหรอ damage ผมว่าก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะเพราะว่าไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าผมใช้ไอ้นี่เป็นหลักนะไอ้ดาบของเทพเงาอ่ะดาบเทพเงาไม่โคตรแรงนะอันนี้ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะหรืออาจเป็นว่าผมอัพดาบเต็มก็ไม่รู้นะ นี่ครับ drop ง่ายเปล่าวะไอ้เหี้ยมัน drop ง่ายจริงเปล่ากูไม่เชื่อว่ะเปิดแล้วกูยังเกลือเลย <laughs> ขี้โม้ยิบหายเลยอะไอ้คนบอกว่า drop ง่ายดับเดี๋ยว drop ง่ายตรงไหนเนี่ยขี้โม้ โม้เกินนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับกระบองของ ตัวนี้นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับผมไม่เคยดู อะไรคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมใครอยากให้ผมกลับมาเล่นแบบนี้บ่อยๆนะก็การกดไลค์นะครับกดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุกูน้องรัก